สวัสดียามเช้าๆนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันด้วยเรื่องของต้น Bird of Paradise นะฮะ ตัวดอกสีขาว หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Strelitzia Nicolai นะครับ ซึ่งไอตัวต้น Bird of Paradise พันธุ์แท้จากประเทศแอฟริกาใต้เนี่ย มันจะมีที่แพร่หลายอยู่เนี่ยประมาณ 2-3 สายพันธุ์นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ที่ทางสวน Thai Panmai นำเข้ามาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทดลองปลูกกันเนี่ย คือตัว Strelitzia Nicolai นะฮะ หรือว่า Giant Bird of Paradise ก็คือเบิร์ดยักษ์นะฮะ เป็นภาษาไทยก็ปักษาสวรรค์ดอกสีขาวต้นใหญ่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คราวที่แล้วเราสอนเพาะเมล็ดกันไปแล้ว เราสอนการย้ายปลูกไปแล้วเมื่องอกนะฮะ ซึ่งเมื่อย้ายปลูกเนี่ย ผมก็ย้ายปลูกใส่ในกระถาง 3 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ย้ายปลูกมานะฮะ ตัวนี้นะฮะ เมื่อย้ายปลูกแล้วเนี่ย อัตราการรอดเขาจะค่อนข้างสูงนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าตัวเบิร์ดเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาในการเลี้ยงดูเท่าไหร่นะฮะ ไอตัวเบิร์ดยักษ์นะฮะ ก็คือใบเนี่ยเขาก็ จะเป็นสีเขียวสดอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ นี่ครับ ก็น้ำเนี่ยไม่ต้องให้เยอะนะครับ ก็คือรดน้ำเช้าๆวันละครั้งเดียวนะฮะ หรือถ้าจำเป็นจะอดน้ำ 4-5 วันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้เป็นไม้แดดร่มรำไรนะฮะ ก็ใช้สแลนประมาณ 50-70% นะครับ ที่คุมไว้นะฮะ อันนี้ผมก็คุมสแลนไว้นะฮะ ตัวนี้เป็นสแลนอยู่ที่ 50% นะครับ ก็ เนื่องจากตอนที่เขายังเด็กๆที่เป็นไม้อนุบาลอยู่เนี่ย เขายัง ไม่ควรโดนแสงเยอะนะฮะ ถ้าโดนแสงเยอะเนี่ยใบมันจะไหม้ได้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูต้นที่โดนแสงเยอะๆนะครับ วันนั้นผมไปเผลอทิ้งไว้กลางแจ้งนะฮะ นี่ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือโดนแสงเยอะ ขอบใบก็จะไหม้แต่เขาไม่ตายนะฮะ ก็คือตัวนี้ตอนเด็กๆเนี่ย ถ้าโดนแสงเยอะเนี่ยเขาจะไหม้ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้กลางแสงตลอดเนี่ย เขาก็จะผลิตใบใหม่มาที่สู้แสงได้นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้แดดอยู่แล้วฮะ ตัว Bird of Paradise ตัวนี้เป็นไม้แดดอยู่แล้วฮะ ก็คือสามารถออกแดดได้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดยิ่งได้น้ำยิ่งได้แดด ออกแดดร้อยปลูกลงดินในสวนเนี่ย ต้นเขาจะใหญ่โตสูงใหญ่เหมือนกับกล้วยพัดเลยนะฮะ จริงๆแล้วกล้วยพัดกับตัว Strelitzia เนี่ยก็จะเป็นไม้วงเดียวกันนะฮะ เขาเรียกว่าวง Strelitziaceae นะฮะ ก็คือกล้วยพัดก็เป็นหนึ่งในวงของ Strelitziaceae ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ลักษณะตัว ลำต้นและตัวใบก็จะคล้ายกัน แต่กล้วยพัดเนี่ยดอกจะเป็นสีเขียว ส่วน ตัว Strelitzia Nicolai ตัวเนี้ยดอกจะเป็นสีขาวนะครับ ก็การดูแลก็ไม่ยากนะ อย่างที่บอกการย้ายปลูกเนี่ย ผมก็ใช้ กาบมะพร้าวสับเล็กเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รากเดินหรือยังนะฮะเราจะลองทดสอบกันสักต้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมวางกล้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า ตอนนี้รากเราเกาะในกระถางดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาต้นหนึ่งนะครับ ที่ตอนเราย้ายเนี่ยมีใบเดียวนะ ตอนนี้มันมี2ใบก็ อันนี้ย้ายมาได้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้ว เราก็มาดูกันว่าตอนนี้รากเกาะในกระถางแค่ไหนนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ ดึง เห็นไหม เห็นแทนปึ๊บปึ๊บ อ๋อ นี่รากเขาโผล่มานี่ละ เห็นไหมครับ นี่ฮะ รากเขาโผล่มาตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหมรากสังเกตนะครับ รากสมบูรณ์ดีมากนะฮะ ก็จะมีตัวฝอยๆนะฮะ ไม่ใช่เชื้อรานะครับ อันนี้เป็นฝอยของรากที่แสดงถึงสุขภาพรากว่าสมบูรณ์มากนะฮะ ไม่ว่าต้นไหนนะครับ ถ้ารากเป็นขาวๆนี่ฮะตัวขาวๆอย่างนี้ แสดงว่ารากสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ดูใกล้ๆน่าจะเห็นนะฮะ ก็เรียกเป็นฝอยรากนะฮะ ก็คือ ตัวเนี้ย ไม่ใช่เชื้อรานะครับ อันนี้นี่ฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้กาบมะพร้าวสับเล็กเนี่ย มันจะทำให้ ตัว รากเนี่ยไม่ขาดนะครับ เวลาเราย้ายกระถาง หรือว่าเราทำอย่างอื่นนะฮะ รากมันจะไม่ขาดนะฮะ ตัวนี้ก็จะช่วย ส่วนหนึ่งเลยฮะ ที่ทำให้ ตัวต้นไม้ของเราสมบูรณ์ตอนที่เราย้ายกระถางนะครับ อันนี้ก็เลยแนะนำมาตลอดนะครับว่าให้เราใช้ตัว นี่ตลอดนะฮะ ตัวกาบมะพร้าวสับเล็กตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หากาบมะพร้าวสับเล็กไม่ได้ ก็ลองกดเข้าไปดูในตัว Facebook Fanpage ของสวน Thai Panmai นะครับ ก็ที่สวน Thai Panmai เนี่ยก็จะมีตัวกาบมะพร้าวขายอยู่นะฮะ ลองไปเลือกกันได้เลยนะครับ ว่าจะเอากาบมะพร้าวสับหรือจะเอาตัวขุยมะพร้าวนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีบริการเพื่อนๆอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดหาซื้อตามร้านท้องถิ่นได้ก็จะดีนะฮะ เพราะว่าถ้าซื้อทางสวนเนี่ยมันจะมีค่าส่งเริ่มต้นอยู่ที่ 60 บาทนะฮะ ก็ซื้อน้อยๆก็ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าผมขาย อยู่แค่ถุงละ 20 บาทนะฮะ ถุง 20 บาท ถ้าเกิดค่าส่ง 60 เนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึง แต่เกิดซื้อ 5 ถุง 100 เนี่ย แล้ว รวมค่าส่งไปด้วยก็ถือว่าโอเคนะ ทีนี้ เรามาดูกันต่อนะครับว่า ตัว Strelitzia Nicolai ของเราเนี่ย ถ้าออกแดดแล้วเป็นยังไง ไปดูกันไหมครับ ฮะ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงปลูก Strelitzia Nicolai หรือตัว Bird of Paradise ยักษ์สีขาวของผมนะฮะ แต่ผมก็จะทำไว้2ชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นล่างนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีอยู่ทางด้านนี้อีกหน่อยนึงนะครับ ตัวด้านนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆนะฮะ ที่เลยขนาดไซส์ L มาแล้วนะครับ ก็ต้นเขาก็จะใหญ่นะฮะ เห็นไหมครับว่าใหญ่ตัวนี้สูงเกือบ60 เซนแล้วนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้สวยมากนะฮะใหญ่ สูงเกือบ60 เซนแล้วนะฮะอันนี้ก็จะมีขนาด L นะฮะ ตัวนี้เป็นขนาด L นะฮะตัวขนาด L เนี่ย ไม่ทราบว่าราคาตอนนี้ล่าสุดเป็นเท่าไหร่นะฮะแต่ณวันที่ถ่ายวิดีโออยู่ขนาด L อย่างนี้นะครับขนาด L อย่างนี้นะฮะจะอยู่ที่980 บาทนะครับก็ถ้าสนใจก็ลองกดเข้าไปในตัวสวน Thai Panmai ของ Facebook เราได้นะครับก็จะมี ข้อมูลเกี่ยวกับตัวต้น Birds of Paradise หรือ Strelitzia Nicolai สีขาวอยู่นะฮะตัวนี้ฮะตัวนี้จะออกแดดร้อยนะครับดู ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ ก็คือออกแดดนะฮะได้แดดได้แต่เช้าแต่จริงๆแล้วมันก็มีร่มเงาจากต้นพุทราอยู่นิดนึงนะฮะ อันนี้ใครที่สนใจปลูกต้นพุทราในกระถางลองดูในลิงก์ของวิดีโอพุทราข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมใส่ลิงก์เกี่ยวกับวิดีโอที่โกสอนปลูกพุทราในกระถางไว้ใน description หรือคำอธิบายข้างล่างไว้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตอนที่เราเอา bird เนี่ย มาไว้ แดดร้อนๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับใบเขาจะ burn นะฮะใบเขาจะ burn ไหม้นะฮะแต่นี่ผมฝึกนะฮะฝึกคือค่อยๆฝึกตั้งแต่เล็กๆนะฮะเพื่อที่เขาจะได้ทนกับแดดนะฮะเวลาไปอยู่ในสภาพไหนก็จะได้ทนได้นะจริงๆเขาเป็นไม้แดดนะฮะตัวนี้แต่ว่าตอนต้นอ่อนๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ออกแดดเลยนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้ใบไหม้ได้นะฮะแต่ว่าใบหลังๆที่เขาออกมาเนี่ยมันก็จะทนแดดได้เห็นไหมอันนี้ใบแรกๆที่ตอนที่ผมเลี้ยงไว้ในร่มแล้วพอเอามาออกแดดปุ๊บเนี่ย มันก็จะ burn นะแต่ว่าใบหลังๆเนี่ยก็จะสวยนะฮะซึ่งการออกแดดเนี่ยจะทำให้ต้นโตไวนะครับต้นโตไวนะฮะเขาชอบนะ ต้นพวกนี้ชอบไม้แดดนะฮะอันนี้ก็คือการเลี้ยงตัวต้น Bird of Paradise นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ก็ สวยงามนะฮะตัว Bird of Paradise หรือ Strelitzia Nicolai นะฮะตัวนี้ ก็ใครสนใจต้นอ่อนนะฮะตอนนี้ก็มีโปรนะฮะมีโปรต้น S นะฮะ2ต้นนะฮะ380 บาทนะต้นเดียวๆขาย210 บาทค่าส่ง60 บาทก็รวมประมาณ270นะฮะแต่ตอนนี้มีโปรนะฮะ380 บาทส่งฟรีนะครับถ้าเก็บปลายทางก็ จะอยู่ที่400 บาทนะฮะส่วนต้น M นะครับอันนี้ต้น M ก็จะเป็นขนาดประมาณนี้นะครับต้น M นะฮะอันนี้นะต้น M นี่กระถางนะฮะจะเป็นกระถาง 5.5 นิ้วนะครับต้น M ตัวนี้นะฮะต้น M ก็ จะอยู่ที่590 บาทรวมส่งนะครับและแถมต้น S ให้อีกต้นหนึ่งนะฮะต้น M ส่วนต้น L นะครับต้น L ที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะก็จะอยู่ที่980 บาทและแถมต้น S ให้อีกต้นหนึ่งนะฮะตัวนี้นะฮะส่วนใครที่เพาะเมล็ดก็ทำตามวิดีโอเรื่องเพาะเมล็ดที่ผมสอนไว้นะฮะเพาะเมล็ดเนี่ยอัตรางอกอยู่ที่ประมาณ 50-60% นะครับแต่ถ้าเกิดทำตามเทคนิคที่ผมบอกเนี่ยจะอยู่ที่ 70-80% เลยบางทีได้ 90% นะครับตัวนี้ก็ ค่อยๆเพาะกันไปนะฮะการเพาะเมล็ดต้องใจเย็นนิดนึงนะบางทีนะฮะมันงอกไม่พร้อมกันนะฮะ1เดือนงอกชุดหนึ่ง2เดือนงอกชุดนึงบางทีทิ้งไว้ 3-4 เดือนก็ยังมางอกอีกนะฮะก็มีชุดหนึ่งผมเคยทำได้เกือบ 100% ทิ้งไว้6เดือนจนเดือนที่6เนี่ยไอ้เม็ดสุดท้ายที่ไม่งอกก็มางอกนะครับตัวนี้เพื่อนๆต้องอาศัยความอดทนนะครับส่วนใครที่ไม่อยากเพาะเมล็ดนะฮะก็กดเข้าไปใน Facebook Thai Panmai เพื่อจะดูข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าชนิดนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับอ้อก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe ช่องโกมีเฮของเราให้ด้วยนะครับแล้วเมื่อกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลข่าวสารแจ้งเตือนจากทาง YouTube ได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็แวะเข้าไปที่ Facebook Thai Panmai กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ